ทำสีแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งลูกค้าโอนเงินที่เหลือแล้วค่ะ ไฟร้านมีดลุงผู้ใหญ่สนใจยี่สิบกระบอกนะคะ เป็นงานร้านยี่สิบกระบอก รอบหน้ายังได้อยู่นะคะ ทักมาจองทักมาสอบถามได้เลย ตัวด้ามประดู่ด้ามนั้นอยู่นะ
อยู่บนโต๊ะเนี่ย
อันนี้เป็นประดู่ของช่างค่ะ เขาลูกค้าโอนเงินแล้ว นี่เหลือเก็บสีอีกรอบหนึ่ง สนใจทักมาจองทักมาสอบถามได้เลยนะคะ มันเก็บงานยกยิง